ขึ้นมาหน้าดันพยายามดันมาหน้าดิ ดันมาหน้าติ้งเอิร์ธเรียกหน่อยติ้งเอิร์ธเรียก เปิดให้เพื่อนเห็น ขยับหาพื้นที่เพื่อนเห็นลูก ตั้งเตะ
ประชาสัมพันธ์ครับนะตอนนี้ขอความร่วมมือพ่อแม่ผู้ปกครองข้างหลังรถที่หนึ่งนะครับ
ไปลูกไป
รถยนต์ทะเบียนหมายเลข1นหนูคอควาย4358นะครับรถตู้นะครับ1นหนูคอควาย 4358 นะครับที่จอดอยู่บริเวณ
ติ้งเอิร์ธเล่นลูกมองมองจับคู่ไว้
ตลาดนะครับรถท่านขวางหน้าร้านอยู่นะครับ
มอง เข้า ดีมากลูกกล้าเล่น
ขอให้ท่านไปที่ที่รถภายใน10
ดีให้เพื่อน
นาทีนี้นะครับ
ให้เพื่อน
นะฮะหากท่านไม่ดำเนินการทาง
โอเคลูกโอเค
ตลาดจะล็อกล้อท่านแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ
ติ้งเอิร์ธมองคู่ไว้ลูกมองคู่ลูกมองคู่ตามองให้ทั่ว ติ้งเอิร์ธพร้อมวิ่งลูกพร้อมวิ่งมาแล้วลูกมาแล้ว มาแล้วลูกมาดูลายด้วยลูกดูลายด้านหน้าด้วย